ถามว่าความทุกข์หายไปไหน ที่ผ่านมาเธอไม่เคยอยู่กับปัจจุบันขณะ ทุกข์เพราะอะไร ทุกข์เพราะว่า เก็บความหลังมานั่งเคี้ยวเอื้อง ถูกด่าถูกกระทำถูกเพื่อนโกง ปล่อยไม่ลงปลงไม่ได้ จันทร์ถึงศุกร์ทำงานเหนื่อยแทบล้มระดาตายทำไม่มีเวลาพอวันเสาร์วันอาทิตย์ได้หยุดอยู่บ้าน แบ่งเวลาให้ความทุกข์เต็มๆ2 วัน นั่งคิดถึงความทุกข์ แล้วก็ร้องห่มร้องไห้ตอกย้ำความทุกข์ซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีก มีดแห่งความทุกข์ปักเธอไปครั้งเดียวเมื่อ10 ปีที่แล้ว20 ปีที่แล้ว แต่เธอมีเวลาว่างก็ขยับ ดึงเอามีดแห่งความทุกข์นั้นมาปักซ้ำแล้วทำฮาราคีรีตัวเองหมุนติ้วติ้วติ้วเลย ผลคือทุกข์ซ้ำทุกข์ซากเพราะหลุดเข้าไปในโลกของความคิด พอหลุดเข้าไปในโลกของความคิดเท่านั้นแหละโยมกินไม่ได้นอนไม่หลับหนักข้อขึ้นมาถึงขั้นนั่งคุยกับกระจก เป็นโรคซึมเศร้าแถมมาอีกโรคหนึ่ง พอมาฝึกการเจริญสติอยู่กับปัจจุบันขณะตามดูตามรู้ลมหายใจพอทำเป็นแล้วเท่านั้นนะนั่งอยู่เฉยๆก็มีความสุข อานาปานสตินี่นะพระพุทธเจ้าบอกว่าพระองค์ใช้เป็นเครื่องพักผ่อนในยามว่าง นั่งอยู่เฉยๆดูลมหายใจมันจะประณีตลงประณีตลงประณีตลง แล้วความสุขจะไหลเอิบอาบไปตั้งแต่หัวจรดเท้าเหมือนอาบน้ำออกจากห้องน้ำมาใหม่ๆอย่างนี้นั่งอยู่ได้ทั้งวันก็มีความสุข ฉะนั้นถ้าเรามีทุกข์ขึ้นมาในชีวิต ให้บอกตัวเองนะว่าทุกข์อยู่ไหนเป็นไปได้ว่าสุขก็อยู่นั่น แต่ทำยังไงล่ะเราจะเจอสุขก็อย่าไปกักขังตัวเองอยู่กับความทุกข์ทุกข์เกิดขึ้นมาเพื่อให้เราฟันฝ่าให้มันพ้นทุกข์หากทุกข์เป็นสิ่งที่มีอยู่ จงมั่นใจ ทางดับทุกข์ก็ต้องมี พระพุทธองค์ตรัสรู้เพราะหลักการตรงนี้ พระพุทธองค์ทรงก้าวข้ามความทุกข์เพราะหลักการตรงนี้ พระองค์เคยใช้ได้ผลฉันใดเราทั้งหลายก็ใช้ได้ผลฉันนั้น